ก็ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับสวนตาคำพองนะครับเกษตรผสมผสานอีสานยุคใหม่ นะครับ จะพามาชมนะครับทุเรียนที่เราอ่า ปลูกไว้นะครับในสวนยางนะครับเมื่ออ่าสองปีที่แล้วนะครับ ในฤดูนะครับ ฝนนะครับที่ผ่านมาเราได้ทำการตัดนะครับ ต้นยางพาราออกนะครับซึ่งโซนนี้จะมีประมาณอยู่ สามร่องนะครับที่เป็นทุเรียนนะครับแล้วก็อีกสองร่องจะเป็นมังคุดนะครับแถวละ หกกับเจ็ดต้นสลับกัน นะครับ ทุเรียนก็จะมีประมาณสิบแปดต้นนะครับมังคุดก็จะมีประมาณ สิบสองต้นนะครับ ซึ่งนะครับโซนนี้เราได้มีการนำนะครับ กระเจียวนะครับมาปลูกนะครับให้ ให้ให้กับตัว โซนทุเรียนนะครับตั้งแต่ช่วงที่เขามีต้นยางนะครับซึ่งถ้าพี่ๆหลายๆท่านนะครับได้ติดตามนะครับคลิปที่เราทำ ลงไปนะครับในในช่องนะครับก็จะเห็นนะครับในช่วงที่ยังมีต้นยางอยู่นะครับ ซึ่งซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็นหน้าฝนนะครับ แต่ตอนนี้นะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับเดือนปลายเดือนเมษายนนะครับต้นเดือนพฤษภา นะครับ จะพามาดูนะครับว่า ตอนนี้นะครับ ตัวกระเจียวนะครับเขา เป็นยังไงนะครับถ้าเขาไม่มีต้นยางพารานะครับ ซึ่งในในที่เห็นนะครับก็จะเป็นต้นนะครับที่เขากำลังงอกขึ้นมาใหม่ นะครับ จะเป็นต้นที่เขางอกขึ้นมาใหม่ซึ่งการงอกของเขานะครับเขาจะงอกเป็นกอนะครับลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ จะมีบางส่วนนะครับที่แทงนะครับเป็นดอกขึ้นมานะครับ ซึ่งอรอบก่อนนะครับผมก็ได้ทำคลิปคลิปนึงนะครับเป็นคลิปที่แม่นะครับได้เก็บกระเจียวนะครับไปขายซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงแล้งเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเป็นใบสีม่วงลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นกระเจียว หวานเพชรน้ำผึ้งนะครับส่วนถ้าเป็นกระเจียวป่านะครับใบเขาจะเป็นสีเขียวตลอดทั้งใบนะครับอันนี้คือเราปลูกผสมผสานกันไปนะครับเพื่อปรับปรุงนะครับ ระบบนิเวศให้เขานะครับเราจะพยายามนะครับทำ พื้นที่ของเรานะครับให้มีความคล้ายคลึงนะครับกับลักษณะของของป่านะครับแล้วก็เป็นการช่วยนะครับคุมพื้นที่หน้าดินนะครับเพราะว่าในส่วนในแถบโซนภาคอีสานเรานะครับ จะเป็นโซนที่แห้งแล้ง นะครับ ถ้าถ้าพี่ๆหลายท่านได้ดูคลิปที่เก็บกระเจียวก่อนหน้านี้ยังไม่มีต้นกระเจียวขึ้นมาสักต้นนะครับ ดินนี่เขาจะแห้งเลยนะครับเขาจะมีความชุ่มชื้นแค่แถวต้นที่ผมปลูกถั่วบราซิลไว้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เริ่มนะครับที่จะงอกขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่วนของกระเจียวนะครับ เพชรน้ำผึ้งนะครับ ก็เริ่มเริ่มได้เก็บนะครับ หลังจากที่รอบก่อนเราเก็บกระเจียวป่านะครับ เป็นหลักนะครับ ตอนนี้กระเจียวเพชรน้ำผึ้งก็เริ่มนะครับ แตกขึ้นมานะครับ จะสังเกตดูนะครับ ใบเขานะครับกำลังแทงนะครับขึ้นมานะครับ ในโซนที่เขาได้รับน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกนะครับของกระเจียวนะครับ ของกระเจียวหวานนะครับ คือเขาจะแทงขึ้นมาลักษณะนี้ก่อนนะครับ ถ้ากระเจียวหวานเขาจะเป็นสี ปลายเขาจะเป็นสีม่วงนะครับ ลำลำก้านเขาจะเป็นก้านยาวนะครับ หน้านี้นะครับเขาจะโผล่ขึ้นมาโดยไม่มีใบนะครับ เขาจะขึ้นมาแต่ดอกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าหน้าฝนจริงๆนะครับ เขาจะ เขาจะขึ้นมาพร้อมพร้อมใบนะครับ ก็จะแซมอยู่ในในในร่องใบเลยนะครับ อันนั้นอันนั้นเขาก็จะอ่ามีความยาวนะครับ ก้านเขาก็จะมีความยาวนะครับ ส่วนนี้ นะครับอ่าก็จะเป็นดอกนะครับ ที่เขากำลังแทงขึ้นมานะครับ อ่าระยะนี้เป็นระยะเก็บเลยนะครับ อันนี้คืออร่อยที่สุดของของกระเจียวแล้วนะครับอ่าเป็น เป็นกระเจียวที่เพิ่งแทงขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าที่ที่เห็นนะครับจะเป็นดอกทั้งหมดเลยนะครับอ่าส่วนที่พอดีเก็บจะเป็นชุดนี้เลยนะครับ อ่าจะเป็นดอกที่อ่ากำลังตูมนะครับ อย่าให้บานมากนะครับ อ่าเนี่ยครับ ระยะนี้คือเป็นระยะที่อร่อยที่สุดนะครับ แล้วก็อ่า คนนะครับนิยม นะครับที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเขามีความสดนะครับ เพราะว่าอย่าง อย่างแม่ที่เก็บไปนะครับ ในช่วงนี้แกก็ขายนะครับอ่าดอกละบาทนะครับ ดอกละบาทนี่ไม่พอกันนะครับ เก็บเก็บเข้าไปนะครับ ซึ่งมาตอนเช้าแกก็เก็บนะครับนี่ดูความใหญ่นะครับ ความใหญ่ความอวบของดอกนะครับ ส่วนนี้จะเป็นกระเจียวกระเจียวป่านะครับ ซึ่งกระเจียวป่านี่ก็ได้รับความนิยมนะครับอ่าพวกอ่าคนแก่นะครับอ่านิยมมากเลยนะครับ เพราะว่าคนแก่เขาชอบครับ แถวบ้านเขาจะเรียกเอาไปอ่าไปก้อยนะครับ ก็คือไปไปต้มนะครับ ไปต้มแล้วก็ไปอ่า สับให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับอ่าคนแก่เขาจะชอบมาก นะครับ แล้วก็อ่าบางทีก็จะเป็นไปลวกนะครับ กินกับแจ่วนะครับ กินกับน้ำพริกนะครับผม ก็ที่สวนนะครับก็จะปลูกผสมนะครับ ไปกับสวนอ่า ร่องทุเรียนร่องมังคุดอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเวลาเก็บเราก็เดินตามร่องครับอ่าเราก็ต้องสังเกตนะครับ อ่าถ้าเขามีดอกขึ้นมานะครับเขาก็จะ เห็นนะครับ อันนี้ต้องเก็บวันต่อวันเลยนะครับเนี่ยครับเป็นระยะเก็บนะครับผม คือต้องเก็บระยะนี้เลยนะครับ ถ้าถ้าเป็นอ่าระยะที่ดอกดอกเขาตูมอย่างนี้นะครับ จะขายดีมากนะครับ จะขายดีมากเลย แล้วก็ที่สวนเราจะเก็บไปขายวันต่อวันนะครับ จะทำให้ให้เขามีความสดนะครับ ความกรอบนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราเก็บไว้นานนะครับ เขาจะขึ้นเสี้ยนนะครับ เขาจะไอ้นี่ไม่อร่อยนะครับ อ่า นี่จะเป็นกระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะครับ อ่า ลักษณะใบของเขาจะเป็นใบสีม่วงตรงกลางนะครับ อ่า เนี่ย ถ้าถ้ากระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะครับ ถ้าเขาขึ้นเป็นกอมานะครับ เขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือเขาจะแซมขึ้นมาตรงตรงกลางนะครับของของลำต้นนะครับ แล้วก็จะมีใบติดมาด้วยนะครับ ถ้าเขาขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เขาจะมีความยาวนะครับ เขาจะมีความยาว ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายดีตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าพื้นที่กินนะครับ ตรงก้านที่เขาแทงขึ้นมานะครับ เขาจะเยอะนะครับ เรานะครับก็จะปลูกนะครับแซมนะครับไปอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้ามาดูหน้าหน้าหน้าฝนนะครับ เข้าหน้าฝนนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีทั้งกระเจียวนะครับ จะมีทั้งกระชายนะครับ จะมีทั้งกระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะครับ มีหลายอย่างนะครับ อยู่อยู่ข้างในนะครับ มีทั้งกระชาย มีทั้งขิงนะครับ ที่แม่ปลูกไว้นะครับ แต่เขายังไม่ไม่แทงขึ้นมา เพราะว่าที่บ้านนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีฝนเพิ่งตกมานะครับ รอบเดียวนะครับ เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตั้งตั้งแต่ปีใหม่นะครับ รอบเดียวนะครับ ซึ่งซึ่งที่สวนนะครับ ก็อาศัยน้ำจากบ่อของเรานะครับ เพียวๆเลยนะครับ พอได้ฝนมาก็ชุ่มชื่นหน่อยนะครับ มีความเขียวนะครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ คุณภาพของดินนะครับ เราดูได้จากหญ้าเลยนะครับ ถ้าหญ้าเราเขียวนะครับ มีความแตกนะครับ กอดีนะครับ แสดงว่าพื้นดินตรงจุดนั้นนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเจียวนะครับ ที่มันที่มันบานนะครับ ก็จะมีทั้งทั้งบานแล้วก็ไม่บานนะครับ เราก็มองดูไม่หมดนะครับอ่ะตัวนี้จะเป็นกระเจียวป่านะครับอ่ากระเจียวป่า ซึ่งระยะเนี้ยเป็นระยะที่เก็บเก็บพอดีเลยนะครับ แล้วก็ดอกเขาอ่าค่อนข้างที่จะอวบใหญ่นะครับ เพราะหนึ่งเขาได้อ่าปุ๋ยนะครับ จากจากทุเรียนที่เราใส่มาด้วยนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ ที่เห็นกระสอบขาวๆนะครับ แต่พวกนี้จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยปุ๋ยขี้หมูนะครับ ที่ที่ทางสวนเราเลี้ยงเลี้ยงหมูนะครับ เพื่อเอามาเป็นอ่า วัสดุปรุงดินนะครับ กับที่สวนนะครับ เพราะว่าที่สวนเราอ่า ดินค่อนข้างที่จะเป็น ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวแข็งถ้าเป็นหน้า หน้าแล้งเนี่ยแข็งมากเลยนะครับ อ่านี่จะเป็นลักษณะของของทุเรียนป่านะครับ ใบเขาจะขึ้นมาลักษณะนี้เลย พอเขาโตมากๆนะครับเขาก็จะพุ่มเขาก็จะเต็มนะครับอ่าซึ่งระยะนั้นนะครับ เราก็ใช้วิธีการตัดนะครับผม อ่าตัดแล้วก็เอามามาคลุมต้นไม้เราได้นะครับ แล้วก็ใบเขานะครับก็จะเปื่อยยุ่ยเป็นอ่าคลุมดินลงไปนะครับ เหมือนเหมือนใบตองนะครับ แต่ว่าเขาจะดีอย่างหนึ่งคือเขาอ่าใบใบไม่ได้ยาวเหมือนใบตองนะครับ เวลาเราตัด เวลาเราอ่า ไอเนี่ยเขาจะตัดเขาจะตัดง่ายสังเกตที่พื้นนะครับ อันนี้คือเราตัดไปแค่ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ยังมีเนี่ยครับใบแห้งๆเขาอะ เขาก็จะคุมนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นทุเรียนประมาณน่าจะสอง สองปีสองปีครึ่งนะครับ กับ น่าจะเกือบสามแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่ารุ่นรุ่นพี่เขาน่าจะเข้าสี่นะครับ ชุดชุดนี้น่าจะเข้าสามนะครับ เนี่ยครับ เราก็ปลูกแซมนะครับ เพื่อปรับปรุงนะครับให้กับต้นไม้เรานะครับ เพราะว่า ผลไม้นะครับ พวกนี้นะครับเขาเป็นเขาเป็นพืช ถ้าเอาจริงๆเขาเป็นพืชเนื้ออ่อนนะครับ ไม้เนื้ออ่อน ลักษณะรากเขาเป็นลักษณะของรากผิวดินนะครับ มันเป็นพืชนะครับที่เขาปลูกกันในภาคภาคใต้ภาคตะวันออกทางภาคตะวันออก ทางจันทร์นะครับทาง ทางโซนที่เขามีความชื้นนะครับ แต่พอมาปลูกภาคเรานะครับ เราต้องมาปรับนะครับ สภาพนะครับให้เขานะครับ ซึ่งที่สวนนะครับก็จะใช้ถั่วบราซิลนะครับ แล้วก็ปลูกกระเจียวนะครับ เพื่อสร้างบรรยากาศนะครับ ถั่วบราซิลเนี่ยก็จะเป็นพืชคลุมดินชั้นดีนะครับ ทั้งทั้งรักษานะครับความชื้นนะครับในช่วงหน้าแล้งแล้วก็ ทั้งคลุมนะครับในส่วนของหญ้านะครับที่เขาจะขึ้นนะครับ ซึ่งที่สวนนะครับก็ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ทั้งทั้งต้นเล็กนะครับที่เราปลูกเลยนะครับจะสังเกตเห็นนะครับความชุ่มชื้นนะครับ อันนี้คือที่ภาคอีสานนะครับ ผ่านแล้งมาในในสภาพนี้ถือว่าโอเคมากนะครับ ปีนี้ที่ ที่เราทำอยู่นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นปีแรกที่ที่อยู่กลางแจ้งนะครับ พวกที่อยู่กลางแจ้งจริงๆเขาจะไม่ค่อยสวย นะครับเขาจะไม่ค่อยสวย การแตกใบการ ส่งยอดนะครับเขาจะไม่สม่ำเสมอ นะครับผม ก็เป็นการสร้างบรรยากาศนะครับ ก็นำทริคดีๆนะครับ มา ฝาก นะครับให้กับ พี่ๆหลายๆท่านนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้เรา ดูแลนะครับบำรุงรักษานะครับ พืชที่เราปลูกลงไป นะครับ สำหรับทางภาคอีสาน นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ